สวัสดี เอฟ ซี ของร้านปาหนันที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้นะทางนะช่องปาหนัน Official นะครับก็นะมีนะครับการรีวิวนะครับเหรียญนี้นะครับนะซึ่งจะเอามาให้ท่านนะได้ชมกันนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญที่ระลึก ห้าสิบ นิกเกิลครับซึ่งเป็นเหรียญห้าสิบ รุ่นแรกๆเลยนะครับที่สร้างจากนิกเกิลนะทำออกมาเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปดนะครับถ้าเกิดใครมีแบบนี้อยากเสนอนะฮะมีเหรียญเป็นถุงๆอยากเสนอสามารถติดต่อทุกช่องทางของเราได้นะครับทาง Facebook ร้านปาหนันจิวเวลรี่โทรศัพท์ของเรา ศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ หก เจ็ด สาม ศูนย์ สาม แล้วก็ ไลน์ แอดปาหนันแปดแปดอย่าลืมเครื่องหมาย at sign ด้วยแล้วกันนะครับร้านปาหนันเปิดแต่ช่วงเวลา เก้าโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์ครับสำหรับเหรียญนี้นะซึ่งเป็นเหรียญที่จำนวนการผลิตนะครับค่อนข้างที่จะน้อยนะเพราะว่าผลิตเพียง สองแสนสามหมื่นแปดพันเก้าร้อย ครับราคาที่อยู่ในคู่มือนะการนะประเมินนะครับนะคู่มือของนักสะสมเนี่ยนะฮะจะอยู่ที่เหรียญละสามร้อยบาทครับแต่ว่านะฮะผมเนี่ยเคยขายนะเคยขายอยู่ที่เหรียญหนึ่งประมาณสองร้อยเจ็ดสิบบาทครับวันนี้นะผมจะมารีวิวนะแกะถุงกันสดๆเลยนะสำหรับเหรียญที่ระลึกองค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติทูลเกล้าถวายเหรียญแอกริโคลานะครับแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับอ่ะเดี๋ยวจะทำให้นะทุกท่านได้ชมกันนะครับซึ่งอันนี้นะผมแกะแกะจากแกะจากนะถุงเดิมนะฮะจะมีจะมีนี่ตะกั่วนะครับแปะอยู่นะฮะ แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวให้เห็นกันเลย สำหรับเหรียญนี้นะล่าสุดนะครับทุนของผมนะฮะได้มาเพียงแค่เหรียญละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นครับ นะหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นนะถือว่าในช่วงนี้ราคานะครับค่อนข้างที่จะถูกลงนะฮะถูกลง อ่านะฮะ เนี่ยครับแกะออกมาจากถุงนะทุกท่านจะได้เห็นเป็นเหรียญ ห้าสิบที่มีขนาดใหญ่นะฮะเป็นเหรียญห้าสิบที่มีขนาดใหญ่สร้างจากเนื้อนิกเกิลครับฝั่งนี้นะครับจะเป็นภาพนะฮะในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงกล้องนะครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งฮะก็จะเป็น แบบนี้ อ่ามีรูปของ ต้นกล้าต้นกล้าแล้วก็ชาวนาอ่า สำหรับเหรียญนี้นะทำออกมาเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปดครับขนาดจะอยู่ที่ประมาณสามสิบหกมิลลิเมตรครับก็ราวๆประมาณ สามจุดหก เซนนั่นเองฮะน้ำหนักจะอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด กรัมครับตอนนี้นะผมมีนโยบายนะครับที่จะนะทำนะฮะเอาของทั้งหมดที่อยู่ในนักสะสมที่เขาเก็บไว้เนี่ยนะฮะเอาออกมานะฮะซื้อซื้อออกมาใครมีเก็บเยอะๆเราซื้อออกมาแล้ว กระจายนะครับกระจายให้นักสะสมทุกคนในราคาที่ถูกมาก ซึ่งนะครับผมมาทุนมานะทุนมานะเฉลี่ยก็คืออยู่ที่นะราวๆประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบครับผมไล่เก็บมานะหนึ่งร้อยแปดสิบราคาขายออกตอนนี้นะขายเพียงแค่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นเองนะราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นแต่ว่าของนี่จะมีจำกัดนะครับเผื่อใครสนใจที่จะเป็นเจ้าของก็รีบหน่อยแล้วกันนะสามารถติดต่อได้ทุกช่องทางครับแต่ถ้าเกิดนะสะดวกสบายที่สุดก็คือจะเป็นช่วงประมาณไลฟ์สดนะไลฟ์สดเพราะจะมีแอดมินนะครับเขาคอยดูแลแบบ real time นะ real time มีของเข้าเยอะแยะมากมายนะครับก็ให้ทุกท่านได้จองราคาช่วงนี้ราคาบอกว่าถูกมากครับนะถูกมากผมพยายามที่จะนะเอาออกมาเข้าไวปล่อยไวกันเลยทีเดียวครับใครที่คิดว่าลงทุนเหรียญนี้มีอนาคตนะรีบๆจองกันได้เลยนะครับผม